สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครนี้เลยนะครับผมจูราคิวมิฮอคนะครับทุกคนหรือว่าตาเหี่ยวนั่นเองนะทุกคนมามาจากอนิเมะเรื่อง One Piece นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูจะรู้ว่าตัวนี้แม่งโคตรเก่งนะตัวละครนี้ในอนิเมะคือแบบเก่งมากๆนะทุกคนแต่ว่าบทเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าโผล่มาแต่ละทีก็เก่งแล้วก็โคตรเท่นะเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่แบบชอบมากพี่อึ้งมากตั้งแต่ถ้าเกิดว่าใครดูขอพูดนิดนึงนะสงครามมารีนฟอร์ดตอนที่แม่งฟันอ่ะคือแรงชิบหายไม่รู้จะแรงไปไหนนะทุกคนนะโอเคป่ะอ่ะตัวละครนี้นะจูราคิวมิฮอคหรือว่าตาเหี่ยวนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่ได้จากในส่วนของบอสอีเวนต์ตรงนี้นะก็จากวันที่พี่ทำคลิปนะครับทุกคนนะก็จะเหลือเวลาเล่นอีกแค่สองวันเนี่ยพี่ได้ทำคลิปสอน เอ เอฟ เค ไปแล้วแล้วก็จะมารีวิวตัวละครนี้ให้ดูนั่นเองนะครับทุกคนนะพี่ไม่ขอพูดรายละเอียดวิธีการหาเยอะแล้วกันอ่ะพูดนิดนึงก็ได้ก็เราก็แค่มาเล่นตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะได้แต้มในส่วนของไอ้นี้มานะก็คือ Swordsman Orb นะเราก็มาซื้อแคปซูลนะแล้วก็เปิดจนกว่าจะได้มีฮอกนะรู้สึกว่าการันตีอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแคปซูลก็จะได้การันตีมีฮอกไปเลยนะแล้วก็ของ Evo อยู่ตรงนี้ ห้าพัน orb นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมง่ายๆเลยรู้สึกว่าพี่จะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่พี่ได้มาสี่นะทุกคนนะพี่ได้มาสี่ตัวนะนี่สี่ตัวแล้วก็ของ Evo เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่ของ Evo ประมาณนี้เลยใช้ Nature เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบชิ้นเลยแล้วก็ Mythic สิบห้านะ Legend สี่สิบนะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคตัวละครนี้มาดูกันรายละเอียดนะตัวละครเป็นแอร์นะแอร์เนี่ยแสดงว่าต้องวางบนเนินนะแล้วก็เป็นธาตุ Nature Enhance เนี่ยได้มารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะผิดตัวรู้สึกนี่ต้องดูตัวนี้อ่าตัวนี้
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
Enhance นะครับได้มาเป็นในส่วนของ Attack นะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็น Buff Avatar ตอนนี้ใส่ Soul เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับแล้วก็มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยตัวละครมีสิบสามขั้นนะถ้าอัพเต็มนะครับจะโชว์ damage ตรงนี้อยู่ที่หกร้อยสิบสามล้านซึ่งจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้แล้วระยะโจมตีคือแบบตัวเนี้ยไกลมากๆตรงนี้น่าจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โจมตีระยะไกลมากๆนะทุกคนแล้วก็ cooldown ที่ สี่จุดแปดหก นะครับทุกคน skill ต้นไม้เนี่ยพี่อัพแล้วรู้สึกว่าจะไปทางสาย cri เพราะว่ามองว่ามันตีเร็วอยู่แล้วนะก็เลยอัพเป็นสาย cri นะถ้าเกิดว่าอยากให้ตีเร็วกว่านี้ต้องไปอัพ damage นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยแล้วก็ ability มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะมี Passive เอ่อ Hawkeye นะครับทุกคนแล้วก็ The Red Swordsman นะสอง passive เองไม่มี skill นะครับทุกคนนะน่าเสียดายที่ไม่มี skill แล้วก็ Blessing เป็นยังไงมาดูกันนะครับ Blessing เนี่ยนี่เป็นไงถือถือดาบเท่ปะ Blessing ถือว่าเท่ไหมทุกคนนี่พี่ว่ามันก็ก็ได้อยู่นะแต่ Blessing ก็ดาบก็ดาบดาบมันชื่ออะไรวะพี่จำไม่ได้ละเออดาบมันชื่ออะไรไม่รู้เป็นดาบดำเออพี่จำชื่อดาบไม่ได้ละแต่ว่าออร่าก็เท่อยู่นะแต่ว่าทำไมมันไม่ใส่ชุดวะหรือว่าพี่ไปตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าวะทุกคนในความคิดพี่มันควรจะใส่ชุดด้วยหรือเปล่าเออพี่ไม่น่าตั้งค่าผิดหรอกเพราะว่าถ้าอย่างตัวละครเนี้ยเนี่ยไอ้คุซันเนี่ยถ้าพี่ใส่ไอ้ตัวนี้มันก็ยังใส่ชุดเห็นปะ เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดในส่วนของมิฮอคมาให้นั่นเองไม่เป็นไรอ่ะรีวิวตัวนี้ก็เดี๋ยวใส่ Blessing ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยรายละเอียดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Infinity นะครับทุกคนนะไปดูกันว่าจะรีด damage ได้ขนาดไหนแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะเท่หรือเปล่านะโอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็วางมิฮอคฟาร์มมาถึง wave สามสิบ แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะแอนิเมชันบอกตามตรงคือว่าสวยมากๆนะครับทุกคนนะนี่ดูเป็นไงแอนิเมชันนี่ดูมันเป็นการฟันขึ้นดาบแล้วก็เป็นแบบสีเขียวนะครับทำมาเหมือนในอนิเมะเลยนะทุกคนแต่จำไม่ได้ว่าในอนิเมะมันสีเขียวหรือเปล่าวะทุกคนเนี่ยเห็นปะแต่ก็เท่ดีเอาเป็นว่ามันทำมาสวยแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะ damage อยู่ที่หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านสี่แสนนะไอ้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเออแล้วก็ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับทุกคนนะแล้วก็ cooldown นะ สี่จุดสองหก นะครับแล้วก็ในส่วนของ crit damage นะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็โอกาส crit สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราอัพต้นไม้ใส่ crit มานะอย่าลืมนะตัวละคร สิบสาม ขั้นนะครับถ้าอัพเต็มใช้เงินอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมนี่ก็คือแอนิเมชันแรกนั่นเองนะครับอย่างธาตุ nature เนาะธาตุ nature ก็จะชนะในส่วนของธาตุน้ำแพ้ทางธาตุไฟนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาขั้นตรงนี้กันเลยนะครับขั้นที่ห้านะใช้เงินอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะทุกคนนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วอัพมาเลยอ่ะรูปแบบก็ยังเป็นลายอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าแอนิเมชันเปลี่ยนนั่นมาดูแอนิเมชันกันแอนิเมชันเหมือนเป็นการฟันหลายคลื่นนะครับทุกคนนะฟันหลายจริงวางตรงนี้ไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขยับหน่อยแล้วกันนะพี่ขอมาวางตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าระยะมันไกลอยู่แล้วใช่ปะพี่ขอมาวางตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันกันนี่อันอันแรกก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นปะอันนี้ก็คือแอนิเมชันแรกนั่นเองตอนนี้เราปรับ speed คูณหนึ่งอยู่นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ต่อไปก็แอนิเมชันอัปเกรดห้านะทุกคนนะก็ยังเป็นลายอยู่นะทุกคนนะ damage ขึ้นมา หกสิบแปดล้านหกแสนระยะ แปดสิบสอง นะ cooldown สามจุดหกห้า วินาทีอ่านี่ก็คือแอนิเมชันเหมือนจะฟันเป็นสามคลื่นนะสามคลื่นดาบที่ออกไปนะทุกคนนะไม่แน่ใจมันเร็วเหมือนกันนะขนาดปรับคูณหนึ่งมันยังดูเร็วแล้วมันเหมือนไม่ได้ฟันแค่ทีเดียวนะครับทุกคนเหมือนจะเป็นการฟันสองทีนะเออในการโจมตีหนึ่งครั้งนะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นก็อัพขั้นกันต่อนะครับ สี่หมื่น แล้วก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับ เก้าหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน นะทุกคนแล้วก็ขั้นที่จะเปลี่ยน Attack นะ New Attack นะขั้นแสนสองนะมาดูกันนะ thousand slash อ่ะ thousand อะไรวะทุกคนอะไรเนี่ย thousand slash อ่ะทุกคนมาดูกันรูปแบบก็ยังเป็นทางตรงอยู่นะอ่ะแอนิเมชันนี่คืออะไร เป็นการฟันอะไรอ่ะใช้ดาบสั้นเหรอเหมือนจะเป็น อืมอ๋อไม่ใช่เหรอเป็นการปาดทุกคน เป็นการปาดขึ้นดาบเนี่ย spectate ดูเนี่ยปาดแบบนี้นะเห็นปะแล้วก็เป็นกระจายข้างหน้าแบบนั้นนะก็อันนี้เป็นแอนิเมชันที่ไม่ได้เป็นสีเขียวเหมือนสองแอนิเมชันแรกนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะโอเคไหมแต่ว่า damage เนี่ยกระโดดมาเลยนะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับใช้เงินอัพไปแล้ว สี่แสนเท่าไหร่เนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับขั้นที่สิบนะโอ้ damage เยอะมากนะตีก็ตีเร็วด้วยนะครับทุกคนระยะระยะ ร้อยสี่ น่าจะตีแบบตีถึงหน้าบ้านไหมเนี่ยระยะเห็นปะตีมาถึงจินโมริด้านหลังนี่เลย โอเคต่อไปก็แสนสามนะแสนสี่แล้วก็แสนห้านะครับเบ็ดเสร็จก็ใช้เงินแปดแสนกว่าที่พี่บอกนะอ่ะ damage จะอยู่ที่หกร้อยแปดสิบหกล้านแบบว่ายังไม่ได้ buff เบิร์ฟอะไรเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็ ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเท่าไหร่ cooldown สี่จุดแปดหกนะครับแล้วก็ตรงนี้เท่าเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมแอนิเมชันก็ไม่เป็นสีเขียวแล้วประมาณนี้เลยตัวละครนี้ก็จะมีประมาณนี้ทีนี้นะครับทุกคนเรามาดู passive กันดีกว่าอ่าตัวนี้ไม่มี skill น่าเสียดายนิดนึงนะแต่ว่ามี passive สอง passive นะก็ Hawkeye กับไอตัว The Greatest Swordsman นะครับทุกคนเรามาดูกันเดี๋ยวพี่เปิดคำแปลให้ดูมาอ่านี่ก็คือคำแปลนะ Hawkeye นะครับทุกคนนะทุกการโจมตีนะครับทุกคนนะมันจะโจมตีศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในระยะเสมอแม้ว่าจะอยู่นอกเขต เอ โอ อี ก็ตามนะครับทุกคนนะจากนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสติด critical พื้นฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเราต้องดูตอนบอสนะมันอาจจะวัดจากบอสหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนเนี้ยเออเลือดมอนมันน้อยมันก็ตายกันก่อนนะแต่เดี๋ยวมาดูตอนบอสนะถ้าบอสออกมาเนี่ย damage เราจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านี้ต้องมาดูกันนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามระยะนะครับระยะห่างระหว่างตัวละครกับศัตรูนะครับทุกคนนะหากศัตรูอยู่ในระยะเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของระยะโจมตีนะก็จะเพิ่มความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโคตรเยอะนะทุกคนแต่ถ้าระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะเพิ่มความเสียหายแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็ระยะที่ สี่สิบเก้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเพิ่มความเสียหายที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนระยะ สิบเก้าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะก็คือสรุปประมาณนี้นะยิ่งศัตรูอยู่ไกลมากเท่าไหร่นะความเสียหายก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับทุกคนนะเนี่ยอย่างกรณีนี้ก็คือพี่วางตรงนี้ใช่ไหมศัตรูอยู่ตรงนี้จริงๆก็ต้องมาคำนวณว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแต่ว่าที่พี่สงสัยอย่างหนึ่งคือมันไม่โชว์ damage ตรงนี้เว้ยทุกคนหรือว่ามันมันคำนวณไปแล้วในตอนที่เราโจมตีนะอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนเออประมาณนี้นะสำหรับ passive เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เขียนไว้เห็นปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ระยะเนี่ยหนึ่งร้อยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าศัตรูอยู่ตรงขอบเลยก็คือที่ range หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับก็จะได้ความเสียหายเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเออมันเป็นความเสียหายหรือว่ามันคำนวณไปกับตัวตอนที่เราโจมตีแล้วนะมันไม่ใช่ damage อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเออน่าจะเป็นการคำนวณไว้แล้วต่อไปก็ในส่วนของ passive ที่สองนะครับ The Greatest Swordsman นะครับนะทุกคนนะทุกๆการ Critical ห้า ครั้งนะครับทุกคนนะการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะ bleed ก็คือเลือดไหลนั่นเองนะครับทุกคนนะจากนั้นเนี่ยเราจะได้รับ buff นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครนี้ก็น่าจะเหมาะกับคีนะมันเสริม passive นี้นะเออก็คือหมายถึงต้นไม้คลีอ่ะเออ เราก็จะได้รับ buff เนี่ยเพิ่มระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา สิบห้า วินี่สังเกตตรงนี้นะที่มันเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะอยู่ได้ สิบห้า วินั่นเองนะทุกคน จากนั้นนะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะจะเพิ่มโอกาสติดนะทุกคน critical แล้วก็ความเสียหาย critical หมายความว่าโอกาส crit ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่ว่าเท่าที่พี่มองมันยังไม่เพิ่มเลยนะแต่ว่าตรงนี้ก็มีเขียนบอกอยู่ว่าขึ้นอยู่กับจำนวน debuff ที่ศัตรูได้รับนะอ๋อศัตรูต้องติด debuff เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เห็นผลกับศัตรูที่เราโจมตี one hit นะ เออถ้าศัตรูติดหนึ่ง debuff นะครับนะก็จะเพิ่มความเสียหาย critical หรือว่าก็คือ crit damage เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูอยู่ในระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั่นเองนะนะระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าก็คืออยู่ไกลแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่สุดขอบอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยก็คือแบบนี้นะก็คือระยะไกลจากตัวเรานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าศัตรูนะครับมีสอง debuff ขึ้นไปนะครับก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะความเสียหาย critical ก็คือ crit damage ตรงนี้นะนี่ก็คือตรงนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าอยู่ในระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นศัตรูที่ติดสาม debuff ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาส crit ก็คือตรงนี้ที่เป็น สี่สิบห้า นะครับทุกคนแล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรง crit damage นะครับทุกคนนะแล้วก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาส crit แล้วก็ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าศัตรูอยู่ในระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สังเกตก็คือ passive นี้จะเอื้อไปทาง crit กับการโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเรียกว่าอะไรมีฮอคเนี่ยควรจะวางไกลๆแล้วก็ตีให้มันสุดระยะเออคือคือมอนเนี่ยต้องอยู่ปลายระยะเออแล้วมันจะตีเก่งนะครับทุกคนนะก็สรุปมาประมาณนี้นะทุกคนนะยิ่งศัตรูมี debuff มากก็ยิ่งโดนแรงขึ้นนะและถ้าอยู่ใกล้หรืออยู่ในระยะส่วนใหญ่ของตัวละครก็จะยิ่งแรงกว่าเดิมจริงๆมันต้องอยู่ไกลไม่ใช่เหรอตอนนี้มันเขียนใกล้น่าจะผิดเปล่าเพราะว่ามันน่าจะอยู่ไกลมันถึงจะแรงไม่ใช่เหรอแต่ก็ระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่ามันก็ต้องอยู่ไกลดิวะ <laughs> โอเคไหมทุกคนอ่ะสำหรับตัวละครมิฮอคนะพี่มองแล้วมันก็เป็นตัวละครที่เท่ๆตัวหนึ่งสำหรับแฟนวันพีซก็น่านะน่าเก็บนะแฟนวันพีซก็ควรที่จะเก็บแต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่เห็น passive อะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะเนี่ยก็มีแค่ในส่วนของคือตอนนี้ศัตรูมันไม่ได้ติด debuff ไง passive มันจะเห็นตอนที่ศัตรูติด debuff นั่นแหละนะก็อันนี้เราก็ได้เห็นในส่วนของ animation effect กันไปแล้วก็ในส่วนของ buff นะครับทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเออยังไม่ได้ buff นี่หว่าเออเท่าไหร่เดี๋ยวนะลืมเลยพี่ยังไม่ได้ buff นี่หว่าก็เดี๋ยว buff ให้ดูว่าถ้าสถานการณ์จริงเนี่ยเรา buff damage แล้วเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนนะอ่ะ damage ตอนนี้ไม่ได้ buff หกแปดหกนะครับเริ่มที่ buff ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็น แปดร้อยยี่สิบสี่ นะจากนั้นก็บูมาได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าหกหนึ่ง นะครับจากนั้นอันนี้มา buff ให้ดูเล่นๆนะก็คือตัวนี้อ่าก็จะได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เท่าไหร่ เก้าหกหนึ่ง นะตรงนี้ buff อีก buff อีกสอง buff นะครับทุกคนก็จะอยู่ที่เฮ้ยเอ้ยมันอยู่นอกระยะ <laughs> ขอไป พี่พลาดอีกแล้วนะ ตัวนี้มันอยู่นอกระยะนะครับทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ damage จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหกหนึ่ง เมื่อกี้นะครับทุกคนนะ เก้าหกหนึ่ง เมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนนี่แบบให้ดู เห็นปะเก้าหกหนึ่ง นะพี่ขอถ่ายรูปไว้หน่อยทุกคน แล้วก็ระยะ ระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ระยะแบบเวอร์อลังการมากอ่ะเดี๋ยวพี่ขายตัวนี้ก่อนแล้วพี่เดี๋ยวพี่ buff ให้ดูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่แน่ใจว่ามันได้ปะวะ พี่ใช้อันนี้ไปแล้วมันใช้ไม่ได้ แต่ว่า buff นี้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ cooldown สี่สิบห้าวิคือจริงๆตัวนี้ buff ตัวนี้ใช้ได้จริงนะ แต่ว่าไอ้ buff เนี้ยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage มันใช้ได้ครั้งเดียว อ่ะพี่ buff ให้ดู อ่ะก็ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าแรงนะ แรงมากๆเลย ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก เลยนะครับทุกคน โอเคไหมประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนนะก็คงมีประมาณนี้สำหรับเจ้ามิฮอว์คเป็นตัวละครที่แฟนวันพีซควรเก็บนะ เพราะว่าโมเดลทำมาสวยมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคไหมอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ